สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอธิชาสเตชัน วันนี้มาพบกับผมแอบรักนายเอกเย็นชา อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง แต่ถ้าเกิดใครไม่ติดนะ หนานจึงหลู่ ยังมีหน้าจะมาพูดแบบนี้อีกเหรอ มันเป็นของพวกแกอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ มันจะไม่ใช่ของพวกเราได้ยังไง นี่พวกแกไม่ละอายใจบ้างเลยหรือไง มันก็เป็นแค่เกม โอกาสนี้มีไว้สำหรับคนที่พร้อมและชอบมัน พวกเราอยู่ที่นี่ตั้งสามสี่วัน แกรู้อะไรไหม โอ้ช่างน่าภูมิใจจัง แกมองหน้ากัน อยากมีเรื่องเหรอ มา ใครกลัว นี่ฉันใจดีขนาดไหนที่ยังมาคุยกับพวกแกแบบใจเย็นๆอยู่นี่ ฉันจะไม่ทำให้มันยุ่งยาก แล้วก็แซงว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมถึงได้มาลงเอยแบบนี้ล่ะเนี่ย ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา บ้านตระกูลจง ทุกคนแตกต่างกัน ลูกชายบ้านอื่นเขาสามารถปรับปรุงผลการเรียนของพวกเขาได้สิบคะแนน เพียงแค่อยู่บ้าน อย่าเครียดไปเลย ถ้านายทำไม่ได้ ลูกพูดแบบนั้นไปได้ยังไงเจีย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่พอใจอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าสิ่งที่นายพูดมันก็ไม่ถูกนะ เสี่ยหยู ฉันพูดไม่ถูกเหรอ นายโกงข้อสอบตอนเข้าโรงเรียนมัธยม แล้วนายก็จะวางแผนที่จะโกงข้อสอบเข้ามหาลัยด้วยหรือเปล่า นายไม่จำเป็นต้องมากังวลเกี่ยวกับฉันหรอก ว่าฉันจะสอบเข้ามหาลัยได้ยังไง สำหรับนาย ฉันหวังว่าจะทำสิ่งที่มันมีประโยชน์นะ เมื่อนายกินข้าวเสร็จแล้วอะ นี่แก กินข้าวกันต่อเถอะ ความสนใจที่ดีที่สุดคือปรัชญาการสอนของผม คือการเรียนนำนักเรียนไปสู่เป้าหมายของการเรียนและความสนใจเมื่อเขาเริ่มเรียนรู้ ผมก็จะสอนตามนั้น และดูอะไรที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่าเขาชอบเรียนแบบไหนนะครับ มันก็จะง่ายมากขึ้น เจ้าชายบาร์บีคิวเลย โทรหาฉันด่วน หลายปีที่ผ่านมาที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ฉันก็เข้าใจได้เลยทันที ผมขอตัวออกไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะครับ ไอ้บ้าเอ้ย ใครขโมยอาวุธในตำนานของฉันไป ฉันจะฆ่าแก ใจเย็นๆก่อน มันจะทำคีย์บอร์ดพัง มันเป็นแค่ไอเทมในเกม ใจเย็นๆ เขาขโมยผู้หญิงและอาวุธสีม่วงในตำนานด้วย นั่นเสี่ยอยู่นี่ ฉันเกือบจะลืมไปแล้วนะเนี่ย ว่าบอกให้เขาโทรหากลับด้วย เซ็งชะมัดเลย อาวุธสีม่วงในตำนานใช่ มีอัตราการ drop เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้น ฉันพยายามทำทุกวิถีทางแต่เราถูกขโมย เราทำข้อตกลงที่จะสู้ตัวต่อตัวกับพวกมันที่หนานจิงลู่ นายจะมาไหม นายก็จัดการเองได้ดิ จตุรัสกลางที่หนานจิงลู่ในอีกสองชั่วโมงนะ รอที่นั่นแหละ ฉันจะไปสมทบนายเอง ตอนนี้หนานจิงลู่ วันนี้มันร้อนมากเลย โอ้ สิ่งที่เราได้มาล้วนใช้ทักษะ ทำไมเราต้องคืนให้แกด้วย แก แกขโมยมัน แกขโมยมัน แกขโมยอาวุธในตำนานของฉัน พวกเราลุย จะมากล่าวหาว่าเป็นขโมยได้ยังไงก็ในเมื่อฝีมือของพวกแกมันไม่ถึงเอง ไอ้เชี่ยอย่ามาตบหน้าฉันนะเว้ย เฮ้ย พวกเขาลงเอยด้วยการสู้กัน เขามาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ลอลิป๊อป กลิ่นของหวานแรงมาก นายกำลังมองหาอะไรฮะ นายเป็นพวกเดียวกับพวกนั้นเหรอ แล้วไง โอ้ มาดวลกันไหมพวก ฉันว่านายควรจะห่วงชีวิตของตัวเองไว้นะ ฉันน่ะเป็นพวกชอบหาอะไรที่มันตื่นเต้นและสนุกสนุกทำอะนะ เร็วมาก ไม่พอใจงั้นเหรอที่นายบอกได้ รอเดี๋ยว นายรู้ไหมว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ นายนี่เจ้าเล่ห์มากนะ มันค่อนข้างอบอุ่น นายควรได้สัมผัสถึงมันนะ นายป่วยหรือไง สัมผัสกับแม่นายน่ะสิ เพื่อนรัก นายนี่ซุ่มซ่ามจังเลยนะ ลงไปนอนกับพื้นได้ยังไง นายโง่หรือเปล่าเนี่ย นายควรระวังตัวหน่อยนะ ฉันจะปล่อยให้นายเป็นแบบนั้นได้ยังไง ว้าว นายนั่นแหละที่โง่ นาย หยุดตีกันก่อนตำรวจมา ตำรวจ นี่คือตำรวจหยุดการต่อสู้ เป็นอย่างที่คิดเลย เสียงไซเรนตำรวจ ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังการร่วมตัวตีกัน ตามมานี่ บอกว่าอย่าวิ่งหนีได้ยินไหม อย่าขยับ ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันน่ะเป็นพวกหูดี ซ่อนอยู่ตรงนี้ มาหาข้อแก้ตัวของพวกเรากันเถอะ นายจะแก้ตัวว่ายังไง ส่วนฉันจะบอกว่าแค่มาเดินเล่นและแถวนี้อะนะ แล้วก็มาหาของกิน นายมานี่เพื่อมาตีกับคนอื่น แต่นายกลัวถูกตำรวจจับเหรอ ไม่ ฉันไม่ได้กลัวแค่คิดว่ามันลำบากนิดหน่อยอะพี่เจ้า ฮะ ผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนนึงเหรอ พี่เจ้า นายเหรอ ถ้าฉันบอกว่าไม่ใช่ นายจะเชื่อฉันไหมล่ะ ถ้านายไปถามคำถามตำรวจแบบนี้ พวกเขาคงไม่เชื่อนายแน่ เอามือออกไปจากฉัน จากความรักของพี่น้องกำลังจะจบลง คนไหนคือพี่เจ้า ผมเองครับ นามสกุลเหอ ชื่อเจ้า จออาวเจ้า จอไม่เอกเจ้า ฉันว่าฉันควรไปดีกว่า คุณตำรวจครับ นี่คือคู่ปรับของผม อืม ฉันรู้สึกซาบซึ้งจริงๆ ล้อมพวกเขาไว้ นี่รู้สึกเหมือนว่าพวกเรากำลังขายของเถื่อนแล้วโดนจับมาแบบในทีวีเลยนะ ลองคิดดูสิ เจ้าหน้าที่ในที่ในแบ็ควอเตอร์ใจดีกว่านี้เยอะเลย แถมยังมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย นายแค่ต้องการที่นั่งเก้าอี้ฝันไปเถอะ ทำไมนายถึงไม่ถอดแมสออก นายหัวเราะอะไรฮะ นายคิดว่ามันเป็นงานเลี้ยงต้อนรับน้ำชาหรือไง ดูเหมือนว่าเป็นนายทำความผิดแล้วรู้สึกละอายเลยปิดหน้าไว้สินะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมแค่แพ้รังสีอัลตราไวโอเลตเท่านั้นเอง แต่นายก็ยังออกมาตีกันได้นี่นะ ก็ผมไม่มีทางเลือกนี่ครับ ผมทำเพื่อเพื่อนของผม จริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่รักความสงบไม่ชอบการต่อสู้หรือใช้ความรุนแรง Holy shit เขาโคตรหล่อเลยว่ะ โจต้าเลย นายคิดว่ามันเหมาะสมแล้วเหรอ ไม่ควรพูดแบบนี้ไปทั่วนะ นี่พวก นายก็หล่อเหมือนกัน ไม่ขนาดนั้นหรอก ฉันไม่ได้มีเสน่ห์ขนาดนั้น แล้วก็ไม่ใช่ลูกครึ่งด้วย แต่นายเป็นลูกครึ่งใช่ไหม โอ้ใช่ บรรพบุรุษฉันมีแปดเชื้อชาติอยู่ในยุโรปแล้วมาสามอายุชั่วโคตรแล้ว แล้วพวกเขาก็ย้ายมาอยู่ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พ่อฉันเป็นคนอาหรับส่วนแม่ฉันเป็นคนฝรั่งเศส ว้าว จริงเหรอ แน่นอน แต่ว่าฉันเป็นคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่งลงก่อนก็ได้ ถ้าฉันทำแบบนั้นเขาจะบังคับให้ฉันลบชื่อเข้าใช้บัญชีไหม ฉันมันอ่อนหัดไม่สามารถรับมือมันได้หรอก นายเชื่ออย่างนั้นเหรอ เอาละ พวกนายได้ยินมันมามากพอแล้ว ตอนนี้ฉันจะทดสอบทุกคนว่าสังคมที่กลมเกลียวมันเป็นยังไง เออ ดี เออ คือว่ามันติดอยู่ที่ปาก คนที่เรียกตัวเองว่าคนรักสงบของสังคมนั้น นายควรทำแบบทดสอบด้วยนะ ผมเหรอ ใช่ ก็นายเคยบอกไว้ หืม พวกเราเชื่อใจในตัวคุณพี่เจ้า ผมเลือกข้อ C เพราะคำตอบของเหอเจ้าคือการสะท้อนสังคม สองพัน คำ ทุกคน สามพัน คำ บ้าเฮ้ย อย่ากังวลไปเลยพวก ใจเย็นๆ เราไม่มีโต๊ะเขียนเลยด้วยซ้ำ แล้วเราจะเขียนได้ยังไง ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ มีปัญหาที่ไม่คาดคิดเสมอ แต่เราก็สามารถผ่านมันไปได้ บ้าเฮ้ย กระดาษทำไมมันบางขนาดนี้วะ ฉันเขียนยังไม่ถึงไหนเลยขาดแล้ว อะไรเนี่ย นี่ลายมือเขาเหรอ ลายมือของนายสวยมากจริงๆ ลายมือสวยเหรอ ขอบคุณที่ชมฉัน นี่ไอ้หน้าหล่อ ได้ข่าวว่านายตีกับเจ้านายเราเหรอ เจ้านายก็ไม่เชิงหรอกนะ ตอนที่เราเจอกันที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ เราเคยเล่นเกมด้วยกัน ดังนั้นแล้ว นายมีส่วนร่วมขโมยอาวุธในตำนานด้วยเหรอ ก็ฉันพักอยู่ที่นั่นทั้งคืน จุดวางไข่ของมัน ก็ซ่อนอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ฉันเสียใจด้วยมากๆเลยนะ ฉันเป็นคนต้นคิดเองแหละ ถ้าเราเอาชนะบอสไม่ได้เราก็จะไม่ได้รับดาบพิเศษ ถ้าพวกนายเอาชนะไม่ได้ก็แค่ไปขโมยมันสิ ไปเลยไปเลยไปขโมยกัน และและนายก็เป็นคนยุให้พวกเราตีกันเหรอ เราได้มันมาด้วยความสามารถไม่จำเป็นต้องส่งคืน ถ้าเราอยากจะต่อสู้เราก็ควรต่อสู้อย่างถูกต้อง ฉันแค่ออกมาเพื่อดูเฉยๆไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นๆเลย ทำไมเขาพูดแปลกๆนะ เหมือนมีอะไรบางอย่าง ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณนายมากจริงๆ ด้วยความยินดี พี่เจ้าช่วยคิดหน่อยสิว่าจะเขียนอะไรลงไป แค่สามพันคำเอง นายเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า ผมผิดไปแล้ว ผมรู้ถึงความผิดพลาดของผม สาบานจะไม่ทำมันอีก ผมจะทำให้ดีกว่านี้ในอนาคต เขียน ครับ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  นี่นายเรียนจบภาคบังคับเก้าปีแล้วจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เอาละเอาละ เนื่องจากผู้กระทำความผิดได้ตัดสินใจทำแบบทดสอบแล้ว เราจะให้โอกาสพวกคุณ ต่อไปอย่าไปสู้กันอีกล่ะ ไม่ว่าพวกนายจะบรรลุนิติภาวะหรือไม่ นายก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ขอบคุณครับคุณตำรวจ เราจะไม่ทำอีก ต่อไปเราจะเป็นพลเมืองที่ดี ยืนสองแถว พวกเขาอยากให้เราเดินออกไปอย่างเป็นระเบียบเหรอ โลกที่สวยงาม และเต็มไปด้วยความรักเด็กๆ ก่อนที่พวกนายจะจากลากัน ก็ควรจะกล่าวอำลากันก่อนกับเพื่อนๆที่อยู่ตรงหน้าคุณ กอดและจับมือกัน และพูดคำว่าเพื่อนรัก ฉันรักนาย นี่มันเกินไปแล้ว ใครจะกล้าทำกัน ฉันรักนายเพื่อนรัก ต่อไปนี้ฉันจะไม่ไปตีกับใครอีกแล้วมันน่ากลัวมาก บะหมี่ลานโจว นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้บทเรียนในรอบ สิบหก ปีที่ฉันอยู่บนโลกนี้มา เฮ้ย กอดและบอกรัก ฉันรักนาย กินให้เสร็จก่อนค่อยพูด ฉันไม่ได้อิจฉาใครเลยนะ ยกเว้นไอ้ผู้ชายไร้ยางอายคนนั้นน่ะ เขาเก่งขนาดนั้นได้ยังไง ที่จริงแล้วอาวุธในตำนานนะ ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ฉันไม่เคยสนใจไอเทมอื่นอีกเลย นายก็รู้ฉันเรียนไม่ค่อยเก่ง และปวดหัวเวลาอ่านหนังสือ เป็นเจ้าของร้านบาร์บีคิวค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะ วิ่งเสิร์ฟอาหารทั้งวันเลย นอกจากนั้นจะทำอะไรได้อีกล่ะ ฉันชอบเล่นเกมนี่ เสี่ยหยู นายคิดว่าฉันจะมีโอกาสได้เป็นผู้เล่นอีสปอร์ตมืออาชีพไหม ฉันพูดอะไรอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าฉันจะชอบเล่นเกม ฉันก็จะสร้างอาชีพจากเกมพวกนี้แหละ ไปกันเถอะ นายบอกแม่นายหรือยังว่านายจะมานี่ เธออาจกำลังกังวลอยู่ตอนนี้ก็ได้ เหลยจือ หึ นายชอบเล่นเกมใช่ไหม ก็แน่นอนสิ นายคิดว่านายเล่นเกมเก่งขนาดไหน ฉันเนี่ยเล่นได้สุดยอดมากเลย ฉันคิดว่านายทำได้นะ นายน่าทึ่งมาก มาดามรู้สึกเป็นกังวลตั้งแต่ตอนบ่าย เธอไม่ยอมกินอะไรเลย เธอค่อนข้างโกรธมากๆเลยนะคะ คุณชายรองได้โปรดอย่าเถียงมาดามเลย เข้าไปหาเธอเถอะค่ะ แม่ ฉันก็รักคุณ แต่ฉันก็รักคุณด้วยนะ ฉันไม่รู้ว่าทำยังไงดี ผมขอโทษนะครับ ที่ไม่ควรออกไปก่อนโดยไม่บอก คุณเป็นผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม นี่มันเป็นละครแบบไหนกันเนี่ย ไม่ควรออกไปโดยไม่พูดอะไรเลย ลูกวางแผนที่จะออกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เซี่ยหยูแม่ไม่ได้บอกลูกแล้วเหรอ แม่อยากให้ลูกอยู่บ้านก่อนในช่วงนี้และเรียนหนังสือและอย่าไปสร้างความวุ่นวาย แม่ ผมคิดว่าผมรู้แล้วต้องทำยังไงในช่วงนี้ อะไรที่ถูกต้อง ลูกก็พูดได้สิ ก็ลูกเป็นอิสระแล้วนี่ ลูกยังเป็นเด็กและยังไม่สนใจอนาคตตัวเอง แม่ทำงานหนักมากนะเพื่อลูก แต่ลูกก็ทำตัวไม่ดี ตอนนี้ลูกอาจจะโทษแม่ แต่เข้าใจไว้ด้วยทั้งหมดเนี้ย แม่ทำก็เพื่ออนาคตของลูก ผมพร้อมแล้ว ผมจะเข้ามหาลัยที่ชิงหัวหรือเป่ยต้าได้หรือเปล่าครับ ยังจะมีหน้ามาพูดว่าอยากเข้าชิงหัวหรือเป่ยต้าอีกฝันต่อไปเถอะถ้าลูกพร้อมจริงๆ ผลการเรียนลูกจะไม่เป็นแบบนี้ ใครสอนให้ทำตัวแบบนี้ โจต้าเลยหรือซูหยานเหมย ลูกอย่าเป็นเหมือนพวกเขาสิ คนพวกนั้น พวกเขาเป็นคนประเภทไหนล่ะครับ แรกเริ่มเขายังเป็นเด็กน้อยตัวเล็กๆที่ซุกซนอยู่ในอ้อมแขนของฉัน เมื่อไรที่ฉันตกเป็นเบื้องหลังและกลายเป็นคนที่ตาบอดต่อโลกที่เขาเห็น ในเขต Battle of the Question ผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนไม่ออนไลน์เหรอวันนี้ เขาป่วยหรือเปล่า นายคิดเชิงบวกเป็นไหม บางทีเขาอาจจะไปทำอะไรอยู่สักอย่างก็ได้ เขายังได้ที่หนึ่งในการแข่งขัน Battle of the Question King เพื่อจะได้เป็นราชาแห่งคำถาม เขาจะไปทำอะไรอย่างอื่นได้ไง พูดถูก การแข่งขันในช่วงฤดูร้อนในใกล้จะจบแล้ว รีบไปทำงานกันเถอะ สำหรับฉันแล้วจะไม่ล้มเลิกการเรียนโดยเด็ดขาด ตราบใดที่ฉันยังเหลือลมหายใจ เขาทำงานหนักมากและมีพรสวรรค์และขยันหมั่นเพียร เขาไม่เคยหยิ่งและไม่เคยยอมนอนแม้ว่าจะเป็นเวลาตีห้าในตอนเช้า เขาเป็นแบบอย่างให้ฉัน จะไม่รบกวนความก้าวหน้าการเรียนของเขาได้ยังไง ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาอยู่ในขณะนี้ สามบนหนึ่งหนึ่งชุดไม่ต้องการ เจ๊ง เล่นไพ่ออนไลน์กับหญิงสูงอายุทั้งสอง ฉันว่าฉันไม่เล่นละ เดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวต่อ ทำไมเธอชอบหนีตลอดเลยเวลาแพ้ ถ้าฉันไม่ไปทำกับข้าวแล้วต้าเหลยของฉันจะกินอะไร บ้าบอ ฉันควรทำอะไรต่อไปดี ดูเหมือนว่าจะมีการแข่งขันใน Battle of the Question King ในสัปดาห์นี้ คำถามหน้าต่างระบบทุกคนพร้อมหรือยังสัปดาห์ปาร์ตี้คำถามในคืนนี้ ไม่เพียงแต่มีคำถามใหม่เพิ่มเข้ามาเท่านั้น แต่เนื้อหาจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วย ยกระดับความยาก เรากำลังอัปเดตรูปแบบใหม่ของการต่อสู้ ปิดป๊อปอัพ เริ่มทำได้แล้ว การรับชม เก้าสิบเจ็ด ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีคนเยอะขนาดนี้มารวมตัวกันเพื่อดูคนเก่งตอบคำถาม ความเร็วในการแก้ไขปัญหาของผู้เชี่ยวชาญการเรียนนั้นช่างน่ากลัวนิดหน่อย นายจะตอบคำถามเกี่ยวกับเรขาคณิตยังไง ฉันจะเป็นคนฆ่าพวกเขาด้วยก้อนหินเอง
พระเจ้าช่วย ผู้ซึ่งไม่รู้ว่ามีคนมากมายกำลังเฝ้าดูแลเขาอยู่
ฉันจะทำแบบทดสอบแค่คืนนี้พอ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้คะแนนเต็มข้อสอบคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อย คะแนน ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้รับคะแนนเต็มข้อสอบภาษาอังกฤษ ข้อสอบฟิสิกส์ได้หนึ่งร้อยคะแนน การจัดอันดับในที่สุดฉันก็เอาชนะผู้ชายหน้าด้านคนนั้นได้ ไปนอนดีกว่า บ้านของโจต้าเลยไม่พอใจ เพราะของเซี่ยหยูนี่เขาสามารถทำมันได้สำเร็จ มันจบแล้ว อีกด้านหนึ่ง ทุกคนกำลังพูดถึงราชาแห่งคำถามใหม่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ฉันจะจำวันนี้ไปจนวันตาย มันเต็มไปด้วยท้องฟ้าสีคราม อดีตราชาแห่งคำถามโดนโค่นล้มทุกคนในเมืองหลายล้านคน ได้เห็นความหวังแล้ว ตอนที่ฉันตื่นในวันพรุ่งนี้ ฉันจะไปสอบภาคปฏิบัติเพิ่มอีกสิบรายการเพื่อแสดงความดีใจ Question King ถูกโค่น ทุกคนได้เห็นความหวังสิบอันดับแรก การแจ้งเตือนระบบ Question King ยินดีต้อนรับกลับสู่วงการต่อสู้ เช้าวันรุ่งขึ้น อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะ ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว จะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้วเพื่อน ไม่ นายมันไม่เข้าใจอะไรเลย หนึ่งวันต่อมา พวกนายได้ดูเมื่อวานนี้ไหม อือใช่ใช่ไอคนไร้ยางอายเขากำลังดูเราอยู่ เขาสร้างบัญชีสำรองขึ้นมาแล้วทำให้พวกเรารู้สึกอับอาย ท้องฟ้าในเขตจี้ฟางมีแต่เมฆครึ้ม โอ้ จู่ๆก็มีเมฆเต็มท้องฟ้าเลย อันดับที่หนึ่งในการแข่งขันราชาแห่งคำถาม ง่วงนอนจัง ไม่ได้นอนมาสองสามคืนเพื่อไต่อันดับ Question King ส่งคำขอเป็นเพื่อนคุณ ยอมรับหรือปฏิเสธ ปฏิเสธแบบไม่ลังเล Question King ส่งคำขอเป็นเพื่อนคุณ ปฏิเสธ Question King ส่งคำขอเป็นเพื่อนคุณ ปฏิเสธ ปฏิเสธ นายเหนื่อยไหม ฉันว่าเราควรพักรบกันก่อน ฉันอยากจะนอน ก็ได้ รายชื่อเพื่อน Question King ออนไลน์ นี่มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าคำพูดของคนไร้ยางอายเชื่อถือไม่ได้ โรงเรียนลูกจะเปิดเทอมพรุ่งนี้แล้ว ลูกทำการบ้านเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครับ แม่ไม่รู้หรอกนะว่าลูกจะได้เรียนห้องไหนในปีนี้ และแม่จะไม่พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับ เลือกก้างปลาออกให้ด้วย ทำไมแม่ถึงไม่กินล่ะครับ ผมควรจะดูแลแม่มากกว่านะ ปีนี้ลูกก็อยู่ม ห้าแล้ว แล้วลูกจะไปอยู่หอไหม การใช้ชีวิตในมหาลัยก็ดี มันค่อนข้างดีเลยครับ ง่ายด้วยเวลาเข้าเรียน จงเจี๋ยกำลังจะเข้ามหาลัยปีหนึ่ง แม่ ผมยังไม่ได้เข้ามหาลัยเลยซ้ำ พ่อจงเจี๋ยใช่ไหม อย่าคิดมากเลยครับ อาจารย์ใหญ่ไม่ได้บอกหรอครับว่าการใช้ชีวิตในวิทยาเขตและสอนนักเรียนให้เป็นอิสระ เอาล่ะ เอาล่ะ แม่จัดการเองว่ายังขาดอะไรอีกไหม วันนี้เป็นวันที่ไอ้คนไร้ยางอายตกลงที่จะตอบคำถาม ฉันไม่ได้เล่นมันมาเกือบเดือนแล้ว นับตั้งแต่ที่ฉันทำข้อตกลงกับไอ้คนไร้ยางอายคนนั้น ฉันบอกว่าถึงเวลาที่ฉันต้องพัก ในวันสุดท้ายของช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เราจะมาแข่งกันว่าใครจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด เห็นด้วย เขาไม่ได้ออนไลน์ ดูเหมือนว่าคราวนี้เขาจะหลอกฉันอีกแล้วล่ะ จนถึงวันนี้ หืมเนื่องจากเรากำลังพัฒนาเกมอยู่ เกมจึงเล่นไม่ได้ชั่วคราว เราต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย ระบบมันล่มอย่างกระทันหัน ไม่มีคนเล่นเกมเลยทำไม นายเคยหยุดเรียนไหมถามหน่อย การเรียนนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันสนใจมาก ทำไมไม่มีใครมาเล่น ทำไมถึงมีคนที่รักการเรียนน้อยจัง ไม่รักการเรียนได้ยังไง ต้องเป็นเพราะโฆษณาไม่ดึงดูดใจพวกนักเรียนแน่เลย ไม่ต้องดูก็รู้ว่าคนพวกนั้นจะพูดว่ายังไง เฮ้ย ป้าเหมยชวนนายไปกินข้าวฉลองวันเปิดเทอม เธอบอกว่าต้องการจะกระตุ้นให้นายได้ใช้ศักยภาพของนายในการเรียนปีนี้ เฮ้เฮ้เซี่ยหยู ฉันได้ยินเสียงถอนหายใจ ดูเหมือนว่านายจะมีวันพักที่ดีเลยใช่ไหม ใช่ ดีมากเลย บ้าเอ้ย ดีมากจริงๆ แล้วนายจะมากี่โมง ฉันจะได้ไปรับนายที่ป้ายรถเมล์ ฉันใช้เวลาไปไม่นาน นายจะมารับฉันเพื่ออะไร ถ้าอยู่บ้านก็โดนแม่ว่าอีก ป้าเหลินจะมาไหม ไม่ได้เจอเธอนานแล้ว เธอไม่ได้บอกว่าจะมา ไม่เป็นไร ฉันจะวางสายก่อน เรามาถึงที่แบ็ควอเตอร์แล้ว กรุณาออกประตูหลังค่ะ ไฮ ทำไมนายถึงทำตัวงี่เง่าจัง ไปกันเถอะ ว้า ฉันไม่ได้ทำตัวงี่เง่าสักหน่อย ก็มีคนเอามานั่งออกนี่ ฉันควรจะนั่งรอนายอย่างสง่าสิ วิเศษมาก เกิดอะไรขึ้น น่าประทับใจจัง ฉันไม่ได้มานี่นานมากแล้ว ก็แน่นอนสิ ไปข้างบนกัน เหลยจื้อ ครั้งนี้ทำอะไรมาอีก บอกป้าได้นะ ป้าเหมยคนนี้จะช่วยนายเอง พูดทำไมไม่ฟัง พูดทำไมไม่ฟัง อย่าเพิ่งขึ้นมา เกลือที่บ้านหมด ไปซื้อให้ก่อน เข้าใจแล้วครับ ไปกันเถอะเซี่ยอยู่ เราจะไปที่ดอกมะลิบานแล้วเหรอ อะไร เอ่อ นายหมายถึงกระถางดอกไม้บนระเบียงของฉันนั่นเหรอ วันด้าเหมยให้ฉันมาเมื่อเขาไปอ่ะ ตอนนั้นมีดอกบานแค่ไม่กี่ดอก ฉันคิดว่ามันเป็นแค่ต้นไม้ทั่วไป ใครจะไปรู้ว่ามันจะโตเร็วขนาดนี้ ดาเหมยไปเรียนต่อต่างประเทศครึ่งปีแล้ว และเขาก็ไม่เคยติดต่อเรากลับเลยด้วยซ้ำ เราคอยปกป้องเขามาตลอดตั้งแต่ตอนเขายังเป็นเด็ก นายคือดาเหมยเหรอ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายคือเพื่อนใหม่ของเรา เขาตัวเล็กมากและชอบถูกรังแกอยู่บ่อยๆ และเขาก็ไม่รู้วิธีต่อสู้กลับ ดังนั้นแล้วเราจึงทำเพื่อเขา ถึงแม้ว่าเขาจะสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ให้ฉันสอนบทเรียนให้กับไอ้พวกคนโง่อย่างแกไหม บทเรียนอะไร นายไม่รู้วิธีต่อสู้ด้วยซ้ำ นอกจากแข้งขาอันยาวของนายที่ยาวกว่าคนปกติทั่วไปแล้ว มีอะไรดีๆบ้างที่นายทำให้ฉันเป็น เราควรวิ่ง ในท้ายที่สุดก่อนที่เขาจะไป เขาเอากระถางดอกไม้ให้ฉัน เขาบอกว่าให้ฉันดูแลมันด้วย นายต้องดูแลมันด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลด้วย บาย